ฉันชื่อเซล สวัสดีครับ ฮึบไอ้ จะชิบหายแล้วไอ้จ้ะ ฮึบ ฉันก็เป็นปีศาจนะ เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วพวกมนุษย์ได้นำพาฉันให้กลับมายังจับตัว แต่ฉันก็เทไทว่าฉันคอสเพลย์ จนฉันก็หลุดออกมาได้ ฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้พวกนายตายซะเฮ้ยแกเป็นใครอ่ะเฮ้ย ท่านยมบาลเฮ้ย อย่านะครับท่าน ท่านเซลเนี่ย แกมาทำอะไรที่นี่ เปล่า แค่มายึดหมู่บ้านนี้ ห้ามยึด จะ ทำไมอ่ะเฮ้ยใจเฮ้ยท่านเซล ข้าไม่ไหวแล้วเนี่ยท่านเป็นไร เฮ้ยจะอย่าเฮ้ยไม่ต้องมาพูดเลย จะ นิสัยเย็นชาของข้าตอนเด็ก แต่ก็ มันเทียบเลยไม่ได้กับตอนนี้นะเว้ย ใจเย็นนะครับ เฮ้ย เพิ่มหมู่บ้านกำลังจะโดนบุกสินะ ฮะ เอ้ยไม่เฮ้ยเดี๋ยว ฮะแกสองคนนะเฮ้ย เฮ้ย ทำไมตีไม่เข้าเลย เฮ้ยเฮ้ย อ่อนแอชะมัดเลยพวกมนุษย์เนี่ย ฮะนะ เขาปีศาจเนี่ยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว เจ้าคือ ใคร เฮ้ยไอ้พวกชาวบ้านไอ้ใจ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 เฮ้ย เฮ้ยอย่านะ ใจตายแก อย่ามารุกรานหมู่บ้านนี้ เฮ้ยมันทำลายหมู่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเนี่ยแกเนี่ยมัน สกปรกเล่นไม่รู้เรื่อง ตายซะ โอ้ยทอง เอ้ยเดี๋ยว ฉันขอจัดการมันก่อนนะ เฮ้ยถอย เฮ้ยตายซะ เฮ้ยซันเซลเหรอ ทำไมถึงเกินเจ้า ไอ้เจ้า เฮ้ยนี่นายอะ มารับอันนี้ไปก่อนสิ เพิ่มจะมีฮะ จะเป็นช่างที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านเราแล้วขอบคุณมาก ฉันเชื่อว่ามันต้องบุกมาอีกแน่ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ โอ้ชิบหายแล้วเฮลฮาวไม่ใช่แล้วน่ะ สัตว์เลี้ยงตัวที่สองข้า สัตว์เลี้ยงฉันรักมากเป็นระดับสองก็ด้วย เฮลฮาวตายซะ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นอะไรแต่ ข้าขอโทษไม่เดี๋ยวนะ ไม่ จ้าจ้า ไป เดี๋ยวฉันช่วยนะไอ้หนู โอ๊ยเจ้านี่ เออ เดี๋ยวช่วยกูโอน ชิบหายแล้วก็คงกูนี่หว่าก็คงนี่หว่า ไม่เอ้ยเฮลเฮาไม่นะชาวบ้านจ้า ข้าบังอาจนะจ้า จ้าตายซะไอ้โง่นี่นะนี่นะก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอกนะ ฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วตายแล้วกูเจ้ย ฉันจำไม่เจ้าไม่น่าแข็งแกร่งขนาดนี้นะ นั่นก็เป็นแค่อดีตแล้วเว้ย ข้าจะฆ่าเจ้า ได้ตายซะ ไม่ได้ เจ้าโง่ไอ้แกน่ะเป็นแค่มนุษย์ชั้นต่ำจะมาจัดการสัตว์นรกฉันฆ่า ไม่มีวันหรอกไม่มีวันนะ ยาย ตายซะยายข้าขอโทษไป ไม่เก่งมากเลย จ้า ตายซะไป ไอ้ชิบหายแล้ว อย่า มันแข็งแกร่งมากเลย ตายซะเจ้าจะหนีไปไหนข้าไม่ได้หนี เดี๋ยวข้าขอโทษ ขอโทษนะ เจ้าเป็นใครเจ้าไม่ใช่เจ้านายข้าสักหน่อย จ้าจ้าจ้า เฮลเฮา ข้า ขอโทษ แต่ข้า ต้องทำ เพราะว่าตอนนี้ ข้ารู้ว่าข้าเปลี่ยนไปเยอะ แต่ข้ารู้ว่าเจ้ายังจำข้าได้อยู่ นายท่าน ดิง คิงลอส ตื่นมาก่อนสิ เฮลเฮาเฮลเฮา ยังไม่ตาย โปรดปิดชื่อข้า จะ ได้โปรด เอ้ยโอ๊ย ได้โปรดเถอะนะ ได้ เอ้ยตาย ข้าขอโทษข้าจะล้างแค้นให้เจ้าเฮลเฮา ข้า ขอสัญญาว่า ข้าจะทำให้คนที่ทำต้องชดใช้ด้วยเลือด อะ เดี๋ยวเฮลฮาวเจ้า ข้ามีชุดที่สองกิสบี้นี่วะเฮ้ยเดี๋ยว มีตั้งสามตัว เจ้านายครับ อัพตอนนี้นรกเกิดโดน อนเจ้าปีศาจมาควบคุมหมดแล้วครับ ท่านลูซิเฟอร์ก็ถูกจับ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าท่านพ่อของเจ้าลูซิเฟอร์เป็นไง เจ้าคิดนะเหรอว่าข้าจะตายได้ง่ายๆกองทัพหมียมโลกจัดการมันซะ เฮ้ย ยังกล้าอีกนะพวกแกเนี่ย ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เจ้า มัน เป็นแค่ สวรรค์ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมตาขาววะ เฮ้ย ตายตายพอเราไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ทำไมไอ้พวกนี้มันโจมตีพวกมันเอง ทำไมมันตาขาวปกติมันตาแดงด้วยวะ ตายซะ จ้า แตกเลย ถ้ามันไม่ทำร้ายชาวบ้านก็ดีแล้ว โอ้โอ้ชิบหายแล้วไง ตัวนี้ หนึ่งในสี่จักรพรรดิของนรกแถมยังเป็นคนที่เก่งที่สุดอีกด้วย อะไรวะเนี่ยโดนควบคุมแบบเต็มเหรอ โดนควบคุมแบบเต็มมาเลยเหรอ ถ้าโดนควบคุมแบบเต็มแบบนี้ แล้วพวกอันตราย เฮ้ย เจ้ากวางหน้าทุเรศเลย เดี๋ยวนะ ตายแน่เอ้ย เอ้ยเจ็บโอ๊ย มนุษย์ชั้นต่ำ กล้ามาท้าทายข้าอีกแล้วล่ะไม่ได้ไม่ได้ มันกล้ามีมนุษย์ชั้นไหนชั้นต่ำคนไหนกล้าท้าทายข้าอีกเนี่ย คิดว่าเจ้าเป็นผู้กล้าหรือไง เอ้ยข้าต้องรับมือ ข้าจะต้องฆ่า เจ้าไม่ใช่คนอย่างนี้นี่ จักรพรรดิคนที่สาม เจ้ารู้ได้ยังไง ยาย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 เจ้าคือปีศาจกวาง กวาง แต่ตายในปีศาจตอนนั้น ก็กลายเป็นปีศาจต้นไม้ที่ข้างในเนื้อหนังเป็นกวาง ถ้าข้าไม่ได้ช่วยเจ้าไว้แล้วก็ เจ้าคงไม่ได้เป็นหนึ่งในจักรพรรดิหรอก เจ้าว่ายังไงนะข้าไม่ใช่หนึ่งในจักรพรรดิ ถ้าไม่มีเจ้าอะนะตลกจริงๆตายซะจ้าจ้า โอ้คนที่แข็งแกร่งมากเลย ย้าย อาชีพนักฆ่าทั้งที ข้าต้อง ได้รับข้าวุธนี่ โอ๊ย ข้าต้องพักก่อนแล้วนะ ข้าเริ่มจะไม่ไหวแล้วแหละ ข้าจะต้อง นำท่านพ่อ ทำไมจะ รู้สึกง่วงไงก็